สวยปั๊บเอ้ยมาดิเอาดิต่อไหมเฮ้บเอาต่อมาหน้าไปเฮ้บมาต่อเซิร์ฟมา210 บาทเฮ้บโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไง บอกเลยว่าสุดเอาไหมเฮ้บ มาเฮ้บต่อสวยครับเป็นไงเฮ้บมาดิ เฮ้บเอาดิ สวย เฮ้ย เอาแล้วคุณผู้ชมครับผมวันนี้กูบอกแล้วว่า slap the motion and the follow fire สวัสดีครับผมใจไล่หมาพารวยครับผมนะคุณผู้ชมนะครับวันนี้เรามาเจอกันในเกมนะจอง2คุณผู้ชมครับผม10 50 บาทถือว่า50 บาทแล้วกันนะครับเพราะว่ามีอยู่49 บาทในบัญชีเพราะไม่ได้ถอนลงไปคุณผู้ชมครับผมเนี่ยก็เอามาจัดด้วยคอนเซปต์แบบว่าเดิน bet ง่ายๆครับผมสไตล์เยหมาแล้วกันในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันครับผมคุณผู้ชมนะฮะมาดูแล้วกันว่าทุน50 บาทจะเฟี้ยวฟ้าวนะครับมะพร้าวแก้หรือเปล่าเกมมาจองวันนี้คุณผู้ชมครับผม <laughs> คือจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้เล่นแต่เกมวกวนไปวกวนมานะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันคุณผู้ชมผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าอยากให้มันดูดีดูเด่นนะคุณผู้ชมครับผมนะ สวยงามเพื่อนมาขอบคุณแล้วกันถ้าเข้ามาปั๊บเนี่ยขอให้ได้ขอให้โดนสวยงามครับคุณผู้ชมใจไปต่อเพื่อนมาดิโอ้โหไม่มาวะ โคตรเสียใจกระไรอยู่ครับคุณผู้ชมครับผมมาดิเพื่อน ยังไงดีสวยงามพระรามไปเพื่อจัดไปโอ้ยไม่เข้าเลยว่า เอาดิเพื่อนมาเราดูแล้วกันคุณผู้ชมจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่มาเลยคือจะบอกว่าเบ็ดบาทนี่ปั่นได้เรื่อยๆใจเย็นนะคุณผู้ชมครับใจเย็นนิดนึงนะ นะอย่าใจร้อนคุณผู้ชมครับผมอุ้ยสวยครับ ไหวแน่นๆจุกๆตับๆจัวๆเจียๆโอ้ย scatter คุณผู้ชมดูข้างบนดิโอ้โหโคตรเสียดายคุณผู้ชมผมนะ scatter ข้างบนจะแท้ แต่ไม่ได้คุณผู้ชมผมดูดิ เจอ scatter นะคุณผู้ชมเมื่อกี้โอ้โหถ้ามาปั๊บนี่ต้นเกมมาปั๊บ scatter เข้าปั๊บเนี่ยโอ้โหนาจัวนาเจียจัดคุณผู้ชมครับมาแล้วเป็นวายต่อดูดิ combo ไหลโคตรดีคุณผู้ชมดูมาจองดิดูมันทำดิ สวยป่ะไปดิเพื่อนโอ้ยวายมาต่อตัวแพงตัวแพงเพื่อนเอาดิและกูมา big win หนึ่งดอกคุณผู้ชมกี่ดอกเลยครับจำได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้เมื่อวานนะคุณผู้ชมนะใครที่ดูบอลโลกนะคุณผู้ชมนะโอ้โห ญี่ปุ่นชนะเยอรมันโอ้โหเป็นอะไรที่ peak มาก ผมว่า อาร์เจนตินาแพ้แล้วก็ peak แล้วเจอโอ้โหเยอรมันก็ไปนัวเนียผมว่าโอ้โหร่วมทุนร่วมเชียร์นะคุณผู้ชมครับผมนะ มาจากเอเชียนะร่วมทุนร่วมเชียร์ถึงไทยจะไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแต่เชียร์ด้วยกันครับผมนะที่อยู่เอเชียด้วยกันคุณผู้ชมมาสวยครับคาราเกมต่อสวยครับ สวยครับเพื่อนมาก็กระแทกไป สวยดิครับมาดิเอาดิเพื่อนมาดิวะเอาดิเพื่อนมามันก็มาดิเฮ้ยสวยมาก กูชอบเลยเนี่ยกูชมมาดิเพื่อนมาจะไม่สวยงามพระรามแปดก็กระไรโยเขาใช่ไหมตาหมูตามีเกินกูบอกเลยกูชมมาดิเพื่อนก็มาดิเพื่อนมา ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับขอให้ได้ขอให้โดนชั่วโมงนี้แหละ จะมาช้ามาเดี๋ยวก็มาแต่คุณผู้ชมครับผมแต่ขอให้มาก่อนมาได้แค่นั้นแหละสวยงามเกินเพื่อนมาตาละลองตองแต่ง เอาดิตะละลองตองแต่งตะละลองตองเตงมานะครับเป็นวายต่อสวยงามเพื่อนไหลยาวๆฮะโอ้โห200กว่าสวยเกินสวยเกินครับสวยพอไหม เอาดิก็แบบไงล่ะเพื่อนโอ้โหแล้วแบบกูตื่นเลยครับตอนนี้คุณผู้ชมครับผมแหกปากดังเกินขอโทษละกันเด้อมาเพื่อนมาพาราเบรกขึ้นต่อที่ bet 5บาทแล้วกันคุณผู้ชมครับ เมื่อเกมกำลังมาเว้ยเกมกำลังมาผมก็ต้องเสียดสีดูดีกันหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมนะไม่ต้องดูดวงกันฉบับนี้คุณผู้ชมครับ ไปรัวๆครับมาดิ เอาสวยครับเปิดมางาม จะเปิดมางามอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ขอให้สวยๆงามๆไปก่อนแค่นั้นแหละมา เปล่าวะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมครับ เริ่มเงียบแล้วคุณผู้ชม โอ้พอปรับเป็น5แล้วเริ่มเงียบเลยโอ้โห ไม่มีหรอกคุณผู้ชมครับผมนะจะบอกว่าเกมสล็อตล็อก bet ไม่มีนะผมจะบอกก่อนคุณผู้ชมคนไหนที่คิดว่าสล็อตมันล็อก bet ได้ไม่จริงนะ เอาดีมาเพื่อนสวยงามครับแต่ไว้ต่อเพื่อนมาเฮิบ เน้นๆเฮิบเอาดิมาเฮิบเอาดิ300กว่าสวยครับผมมาดิเพื่อน โอ้โห ตัดโคตรนัวเนียฮะคุณผู้ชมครับ ตัดซ้ายตัดขวาสลับหน้าสลับหลังไม่โคตรนัวเนียเลยโอ้โห โคตรงามแท้เลยตะลึงครับโอ้ยสะใจเบิ้งคุณผู้ชมครับผมมาดิเพื่อนเอาดิแล้วกูมาแค่นั้นแหละ แล้วมึงจะเอาไหมก็ไม่รู้แต่กูมาสุดวันนี้มาเพื่อนไปต่อไปสวยงามไปเพื่อนวางไปต่อสวยงามพาราแปดเอาดิเพื่อนมาเป็นไว้ต่อจะไปเฮิบมาต่อสวยครับ เน้นๆเพื่อนขอบคุณนะครับจัดให้ดี มาดิ500กว่าขบวนที่ไปเจอ bet 5เข้าไปสรุปสลายควายตายควายล้มครับ ขนาดฟ้าทะลายโจรยังหยุดใครที่ไม่อยู่กูจะบอกให้เลยเพื่อนเอ้ยมาพาราไปขึ้นต่อคุณผู้ชมผมเนี่ยไม่พอใจครับคุณผู้ชม bet 10ครับลากไปทบเลยเอาเลย หลายนาทีแบบนี้คุณผู้ชมนะโอ้บางวันก็ไม่บางทีเนี่ย ลุ้นหน้าเกมวันนั้นนะคุณผู้ชมจะเข้านะวันนี้ถือว่ามาไวอยู่นะสำหรับผมแล้วผมว่ามาไวมาโอเคเลยคุณผู้ชมครับผม วันนี้ถือว่ามาไวมากแม่คุณผู้ชมผมนะมาจัดไปแล้วกันนะถ้ามาไวขนาดนี้สวยครับเพื่อนเอาดิ มา กูขอให้มันงามๆบ้างเพื่อนมาดูวายมาโคตรดีและดูวายมาโคตรดีครับคุณผู้ชมและดูวายมาโคตรดีครับคุณผู้ชมมาสวยเพื่อน เอาดิเพื่อนมาต่อย1,800เอาดิครับเพื่อนเพื่อนรักเอาดิแล้วแตกไป แล้วแตกไปครับแตกแตนไปเพื่อนมาโอ้โห จะไม่สวยได้ไงคุณผู้ชมดูดิสภาพโอ้โหมาโคตรดีเลยว่ะ มาโคตรดีสภาพแบบนี้คุณผู้ชมมาผมว่ามาดีนะผมว่านะคุณผู้ชมใครจะว่ามาดีไม่ดีไม่รู้แต่ผมว่ามาดีอยู่นะเอาดิเพื่อนสวยงามพระราแปดเพื่อนจัดไป เอาดิ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนสวยครับแต่ไปวายเพื่อนมาดิ เอาดิ โอ้โห2,000ในเวนเอ้ยกูบอกแล้วไงมาจอไม่โคตรมาดี มาจอไม่โคตรมาดี เอาดิเพื่อน เอาดิ มาเพื่อนมา3,800ไอ้เหี้ยไป20มาสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วเพื่อนแตกไปแตกแต่ไปสวยเพื่อนเอาแตกแต่ไปมาดิเฮ้ยเอาอีก30 บาทกูเอาสวยครับขอบเสียแล้ววายต่อ2ตัวเย็บแค่กระโดดโยงเหยงจัดไปต่อเพื่อนมาดิมึงก็มาดิเฮ้ย3,000กว่าแล้ววายต่อสวยงามพระรา8เพื่อนต่อ120 บาทแล้วก็มาดิเพื่อน เฮ้ยมันโคตรเดือดจริงว่ะเฮ้ยกูบอกเลยว่าเอาดินะ คุณผู้ชมช่วงนี้ซีแนะจัดไปครับอีก 4,000 คุณผู้ชมมา 7,000 แล้วเว้ยโอ้โหโคตรเดือดว่ะมาปรับไปต่อครับคุณผู้ชมกูไม่เดือดได้ไงล่ะมึงดูมันแตกเนี่ยคุณผู้ชม แตกแตนสักขนาดนี้ไม่ปรับไปก็อะไรอยู่วันที่มันให้พอก็ต้องให้พอนะคุณผู้ชมครับวันนี้ถือว่าโชคให้ลาบนะมาจองพูดเลยแค่นี้คุณผู้ชมมา โคตรชอบเลยเอาจริงนะ โอ้ถ้ามาแบบนั้นทุกดอกโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริง เอาดิมาเพื่อน เอาดิมาเพื่อนสวยอุ้ย what the fuck เอาไปอีก 1,000 ในตัดเอาดิเพื่อนมา เฮ้ย กูเดือดว่ะไอ้เหี้ย เอาดิมาจองมึงเป็นยังไงวะกูบอกแล้วไง กูบอกแล้วไงเดือดบอลโลกก็มาจองนี่เหรอวะเพื่อนมาดิสวยครับแต่ต่อเป็นวายขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นเป็นหน่อเฮ้ยอย่างหน่อไม้เอาดิเพื่อนต่อสวยงามพระรามไป10 ตัวบาทกูเอา กูบอกแล้วไงวันนี้กูมาจริงไอ้เหี้ยนี่วันนี้โนหมาโนหนึ่งไอ้เหี้ยโนหมาโนหนึ่งคืออะไรทุยเหี้ยหมาโนหนึ่งเฮ้ยมันโนนั่งโนหน่าอะไรเขาไม่เกี่ยวหรอก เอาดิแล้วกูมาสวยครับเป็นวายต่อชาแลบซ้ายแลบขวามาต่อสวยงามพระรามแปดโบ๊ะบะซัมเบ้ครับผู้ชมมาต่อไม่เป็นไร แล้วกูมาดิเพื่อนมาวายต่อสวยงามพระรามแปดตัดไป เอาดิ สวยงามพระรามแปดเอ้ยตัดไปสวยครับ เอาดิเพื่อนมากูจะตะลองแต่งกันแหละเอาดิว่าไปต่อสวยเฮ้ย จัดไป 9,000 กูขึ้นรัวๆครับว่าไปต่อสวยแตกไปดิเพื่อนเอาดิมึงก็มาดิวะเอาดิ เอาดิ กูบอกแล้วไงว่าของจริงมันเป็นไงคุณผู้ชมนะรู้ตัวหรือยังครับ ของก๊อปกับของเก๊เป็นยังไงแค่นั้นแหละแล้วกูมาสวยงามเกินว่าไปต่อจัดไปดิเพื่อนมันจะเกิดปุยมุย มันจะเกิดปุยมุยเพื่อนมาต่อมา แล้วกูมา สวยครับ โบแบบนี้ไม่มีใครกันแล้วก็ต้องห้าเอาแค่นั้นแหละมาเพื่อน เอาดิเพื่อนมาไม่มาต่อด้วยกูเฮ้ยมาหน่อยมาดิครับ ไม่มาต่อวะ เขาโบสเยเก๋เกินดูดิวายมาตำเฮียแล้วตัวหนึ่งอีเวนเอ้ย นะครับผู้ชมก็บอกช่วงขาดก็เยอะเยอะเหลือเกินนะ ลุงอะไรลุงวิทย์กูป่าวะลุงวิทย์กับพ้นอะไรวะ ขี้เกียจมุ่งการเมืองไม่คุยดีกว่าเอาดิมาต่อคุณเรื่องเกมดีกว่ากูมุ่งหน้าเกมดีกว่ามาอีก1,080กูมุ่งหน้าเกมไปอีก10,000มาแต่กูแตกไม่อยู่ตอนนี้กูบอกเลย นอกจากขโมยจะแตกและคอก็จะแตกแล้วเหมือนกันจ้ากูซ้อมมาเลยเพื่อนนะกูมา เอาดิเพื่อนมา เอาดิ คอบอกเลยว่าสุดเต็งตะลึงโป๊ะเอาดิเพื่อนมาต่อสวยงามพระรามแปดตัดไปเพื่อน แล้วกูมาแจ้งเกิดไหมล่ะเพื่อน กูมาแจ้งเกิดพอไหมกูแค่นั้นแหละ แล้วกูมาแล้วกูเอาครับ มันจะรู้จักเอาของจริงเป็นยังไง มาเพื่อน สู้อุ้ย อุ้ยเน้นๆคูณมา เอาดิ โอ้โห เสียดายคูณน้อยไปหน่อยคุณผู้ชมครับ <laughs> scatter ไม่ต้องนะคุณผู้ชมนะผมพูดเลยแต่ขนาดนั้น scatter ไม่ต้องครับ โอ้โห พี่แกเล่นไหลแตกโมเย็ดม้าขนาดนี้กูบอกว่า scatter ไม่ต้องครับคุณผู้ชม เอาดิ สวยงามมะสเยเก๋กุ๊กกิ๊กกุ๊กคี กาปูชีโน เอาดิ ไม่1,300คือแตกแบบวันนี้คือจริงๆคุณผู้ชมนะหน้าอัดเบ็ดนะคุณผู้ชมพูดจริงนะ ช่วงหลังผมช่วงเวลา2 ส่วนทีสำหรับโอ้โหสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมว่าฝากรอบขึ้นไปรับเพิ่ม 60% นะจ๊ะโถ เอาดิมา9รอบคุณผู้ชมครับผมจะเป็นรอบที่อาถรรพ์เริ่มล่ากูไม่รู้ แต่วันนี้กูบอกเลยว่ากูจัดไปแบบไม่มีชู้ไม่มีเงื่อนไม่มีงำนะครับผู้ชมครับจัดไปแบบเงื่อนไม่มีงำ เอาดิวะต่อสวยแตกไปเพื่อนวะอุ้ย what the fuck แสบลิ้นแสบแตกครับไม่เงินพันหกเอาดิแล้วกูลิ้นผ่านแล้วหนึ่งเอาดิเปิดมางามครับคูณ10มาดอกแรกว่าจะไม่พูดแล้วนะว่าจะไม่ขิงแล้วนะแต่มันมาปั๊บมันก็ต้องเอาหน่อยถูกไหมเพราะนั้นอาจารย์ไปต่อคุณผู้ชมผมนะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ มาเพื่อนมา ตาละลองตองแต่ง ตาละลองตองแต่ง ตาละลองตองเตงมายังไง เอาดิดูวายมาโคตรดีอ่ะ ดูวายมาโคตรดีแต่คอมโบไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ไม่เป็นไรเพื่อนเอาดิจังหวะยังมีอยู่ กูเชื่อโอ้ยอย่าง3,800แต่ว่าน้อยไหมน้อยอยู่นะ โอเค เอาดิ สวยงามเพื่อนแล้วกูมา แล้วกูแจ้งเกิดครับวางมาต่อสวยงามพระราแปดเบอะบะซาเบ้แล้ววางมาต่อสวย เอาดิเพื่อนมา 9,100แล้วว่า ว้าวอ่วมครับขบวนนี้เพื่อนคูณ10จัดไปแบบกระชับมิตรโอ้โห 1,000 ได้เยอะตัวถูกเกินเอาดิเพื่อนมาต่อสวยงามพระราแปดตัดไปเพื่อนเอาดิเพื่อนมากูไหลรัวๆแล้ว12,000สวยงามเพื่อนตัดไปต่อเป็นวายมาขอแถวแรกมา เฮ้บเอาดิเพื่อนเอามา4ยัดเคเอาดิเฮ้บมาต่อสวยเป็นวาย2ตัวยัดแม่คูณ10ยาวจัดยาวจัดเพื่อนยาวจัดยาวประมาณ8 เมตรครับเมื่อหนามเยี่ยมมาพารวยจัดไปต่อสวยงามพระราม8เอาดิเพื่อนมายังไงเอาดิเพื่อนมาสวยงามเกินเอาดิวะสวยครับผู้ชมจัดไปต่อเพื่อนมาสวยงามพระราม8จัดไป มาต่อสวยเกินไม่1,600 1,900ยัดเคเอาดิมาสวยจัดไปแตกไปเพื่อนมาดิ27,000ยังไงเพื่อนอุ้ยไหลดีไหลดี scatter ไหมนะเอาดิเพื่อนมาสวยงามพระรามไปต่อเพื่อนมาเฮ้บเอามาต่อสวยมาเป็นวายเป็นวายแล้วเป็นวายแล้วหนึ่งมาต่อสวยงามพระรามไป715 บาทเอาดิเพื่อน กูตบมือเลย เขาบอกดิกูตบมือเลยเพื่อน เย็ดเท่เอาโคตรสุดโอ้โห24,000 what the fuck เอาดิวะใน3รอบมึงยังไงล่ะเพื่อน มึงจะตะเราตองแตกพอหรือยังแค่นั้นแหละกูทำแค่นั้นแหละมาดิเพื่อนสวยมา เอาต่อยทั้งดอกมาละเพื่อนมา ยังไม่จุกพอใช่ไหมสวยครับ ใครจะอยู่ก็อยู่แหละกูบอกเลยว่าจบ EP นี้กูไกลอยู่ก็อยู่กูกาเก เอาเพื่อนสวยงามพระราเป้แต่ไปต่อเพื่อนมาสลับซ้ายสลับขวาจะเป็นหน้าสลับหลัง แล้วกูมาจัดแล้วกูเดือดมาก EP นี้กูพูดเลยนะน้องๆเอาดิมาสวย โคตรแน่นโคตรอวบ โคตรอูมามิอาริกาโตโอเซมัสนะคุณผู้ชมครับผมมา bet 50 บาทเขาเสียได้คุณผู้ชมผมนะ เอาดิมาเพื่อไป180 บาทเฮ้บมาต่อไป60 บาทเพื่อกูได้ไปและกูมาแค่นั้นแหละและกูมาเพื่อนแค่นั้นแหละมาจัดไปดิเพื่อน ฮัลโหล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 เฮ้ยเฮ้ยอินเดียเข้าสิคุณผู้ชมมากูลบอินเดียได้เอาดิโอ้โหมาโคตรได้นะคุณผู้ชมนี่พูดจริงนะมาจองแม่คุณผู้ชมนะผมอยากได้นำช่วงเวลา2 ทุ่มแต่ 4 นาทีนะครับสำหรับจะมีก็ฟังอยู่คุณผู้ชมนะฝาก100 บาทขึ้นไปนะรับเพิ่ม160% นะคุณผู้ชมนะ100ปั๊บรับเพิ่ม60 บาทแค่นั้นแหละ ช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากมายคุณผู้ชมครับผมเนี่ยเราไปเสียเกแล้วกันนะคุณผู้ชมมาสวยงามเกินเราวางไปต่อสวยงามครับตัดไปต่อเพื่อนมาดิและวายมาขอชอบไปเพื่อนมา ที่ชอบไป250 บาทมาเอาเด้ มา10 บาทนะคุณผู้ชม bet 50 บาทก็เสี่ยวกี่ได้เอาดิมาแล้วกูมาขนาดนี้คุณผู้ชมคิดดูดิ โอ้โห โคตรดูเดือดเลือดพรั่ง อลังการงานสร้างพระราเปศมิใช่จะโยเอาดิแล้วกูมา เอาดิคุณผู้ชมครับ ยังไงดีฮะที่เหลือมาสวยงามพระราเปศตามต่อเพื่อนมาเฮ้ยเอาดิ80 บาทแล้วกูมาต่อโอ้ยอยากแต่งเย็นนะอีเวนเอาดิมา scatter ก็ไม่มาไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมมาขออะไรก็ได้ที่แตกสักดอกมา ทักขาของละ50,000ได้ปะ ไม่แตก50,000นานแล้วนะคุณผู้ชมจริงนะ ไม่แตกหลัก50,000นานแล้วนะคุณผู้ชมจริงนะ เอาดิอุ้ย สวยตัวแพงไหมล่ะขอตัวแพงครับ มันจะถึงตัวแพงแล้วคุณผู้ชมแต่มันยังไม่แพงสักทีไงประเด็นนะคุณผู้ชมมา ขอสวยๆงามๆก่อนเปลี่ยนเรื่องเป็นงามเอาดิ มาไหมอุ้ยไหวสวยจัดไปเฮ้บมาต่อ เฮ้บเอาดิเพื่อนมา2,000แล้วเฮ้บมาต่อสวยครับ300เฮ้บอ่ะต่อเอ้ยไหวสวยปั๊บเอ้ยมาดิเอาดิต่อไหมเฮ้บเอาต่อ1,500ไปเฮ้บอ่ะต่อเฮ้บมา210 บาทเฮ้บโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไง บอกเลยว่าสุดเดือดเดือดคุณผู้ชมครับ เชื่อไก่ให้ลิงมาดูนะคุณผู้ชมมาเอาดิ เอาไหมเฮ้บ มาเฮ้บต่อสวยครับเป็นไงเฮ้บมาดิ เฮ้บเอาดิ สวย เฮ้ย เอาแล้วคุณผู้ชมครับผมวันนี้บอกแล้วว่า slap promotion and for the fire ที่เชอร์แอนด์ซิดาวผลีคุณผู้ชมครับผมสวยงามมาราแปดคุณผู้ชมครับผมมาจอง2นะครับยังไงที่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันครับผมนะใครอยู่ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่โปโกไปนะเด้อคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ